สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์ไฉนน้อยแสง อาจารย์ประจำวิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โครงการที่เรามีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนนะครับ เริ่มต้นที่มาของโครงการ เราได้งบประมาณสนับสนุนมาจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ หรือเรียกสั้นๆว่าสพพนะครับ เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนสนุนงบประมาณให้ดำเนินการทางด้านเกี่ยวข้องกับ เพิ่มมูลค่าของภูมิปัญญาและก็ทรัพยากรชีวภาพที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งโครงการนี้เรา ร่วมกับกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นเครือข่ายของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะครับ โดยในโครงการของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่เราเข้าร่วมกับโครงการของเรามีทั้งหมด สี่ วิสาหกิจชุมชนนะครับ ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมกับโครงการของเรา มีทั้งหมด สี่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่ง ชุมชนของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลตาบง อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ กลุ่มที่สอง กลุ่มของวิสาหกิจชุมชนตำบลท่าโพ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก กลุ่มที่สาม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลหนองบอน จังหวัดตราด และก็กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ ขั้นตอนในการดำเนินโครงการของเราก็คือว่า หนึ่ง เราไปสำรวจนะครับ ไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ ว่ามีความรู้องค์ความรู้ทางด้านภูมิปัญญาอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและก็ความงามนะครับ แล้วก็ดูทางด้านทรัพยากรชีวภาพที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ ตอนที่เราลงไปกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เราจะได้ฐานข้อมูลตรงนี้ที่ จะนำมาใช้ประโยชน์ต่อการที่จะมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ แล้วก็นอกจากดูทางด้านองค์ความรู้ทางด้านภูมิปัญญา ดูทางด้านทรัพยากรชีวภาพ เราดูทางด้านศักยภาพด้วย ว่าชุมชนเนี่ยมีความพร้อมไหมในเรื่องของสถานที่ผลิต ในเรื่องของบุคลากรที่จะผลิตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวที่งบประมาณส่วนอื่นๆที่จะใช้ตรงนี้นะครับ พอเราได้องค์ความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำกิจกรรมที่สองก็คือว่าเอาตัว ทรัพยากรชีวภาพเนี่ยมาศึกษาโดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเรามีการเอาพืชสมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่นมาศึกษาถึงวิธีการสกัดเพื่อที่จะให้ได้สารตัวที่ออกฤทธิ์ทางด้านชีวภาพมีปริมาณสูงนะครับแล้วก็มีการศึกษาสูตรของตำรับที่เกี่ยวข้องกับ ตัวทรัพยากรชีวภาพนั้นๆนะครับปกติ โครงการนี้จะเน้นทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความงามนะครับ ศึกษาวิธีตำรับนะครับก็คือว่าพัฒนาตำรับที่เหมาะสมว่าสมุนไพรตัวนี้พอสกัดได้สารตัวนี้ควรที่จะอยู่ในตำรับของผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราศึกษาความคงตัวของผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราได้พัฒนาให้กับกลุ่มวิสาหกิจวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีความคงตัวดีไหมนะครับโดยใช้กระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ศึกษาทางด้านเกี่ยวกับคุณสมบัติในการใช้งานนะครับเราทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ไปประเมินกับกลุ่มอาสาสมัครซึ่งจะมีประมาณ สามสิบ รายนะครับที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นนะทดสอบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาความรู้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมาสรุปแล้วก็ มาพัฒนาจนได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่ดีที่สุด ผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่ดีที่สุดหมายถึงว่า หนึ่ง เวลาใช้แล้วเนี่ยจะต้องมีคุณภาพที่ดีมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปถ่ายทอดนะครับกิจกรรม ตอนถ่ายทอดเนี่ยเราต้องลงไปที่ชุมชนไปสอนให้เขาทำให้เป็นว่าสูตรต้นแบบที่เราพัฒนาขึ้น ไปสอนให้ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ย สามารถทำให้เหมือนกับผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะครับเราจะดูเรื่องเกี่ยวข้องกับถูกสุขลักษณะ ซึ่งบุคลากรที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตตรงนี้เราจะใช้มาตรฐานของขบวนการผลิตที่ดีนะครับ โดยที่ หนึ่งมาตรฐานทางด้านบุคลากรนะครับอันที่สองมาตรฐานทางด้านสถานที่ผลิตแล้วก็อันที่สามทางด้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นนะครับให้ถูกสุขลักษณะตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราได้ถ่ายทอดถึงขบวนการที่ทำทางด้านบรรจุภัณฑ์นะครับเพราะว่าบรรจุภัณฑ์เป็นตัวที่ดึงดูดผู้บริโภคนะครับถ้าบรรจุภัณฑ์ที่ สวยหรือเป็น บรรจุภัณฑ์ที่ ที่เด่นนะครับเวลาไปวางบนร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วก็มีความโดดเด่นทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดแล้วก็ซื้อเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้น เราก็จะทำหน้าที่ก็คือว่าเป็นพี่เลี้ยงในการจดแจ้งเลขที่ผลิตภัณฑ์ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่จะจำหน่ายจะต้องผ่านการจดแจ้งที่ที่อย.นะครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยก็จดแจ้งที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ เราก็จะเป็นพี่เลี้ยงว่าวิธีการดำเนินการจดแจ้งเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง สูตรตำรับที่จะต้องจดแจ้งเนี่ยจะต้องบ่งบอกถึงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่จะจดแจ้งเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ และผลิตภัณฑ์ตัวอย่างของเราที่ไปถ่ายทอดให้กับทั้ง สี่ วิสาหกิจชุมชน ก็จะได้ใบรับรองเลขที่จดแจ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายเนี่ยเป็นขั้นก็คือเจรจาธุรกิจนะครับ ทางวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะจัดสัมมนาเจรจาธุรกิจให้กับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน เราเชิญผู้ประกอบการนะครับ เชิญบริษัทที่จำหน่ายทางด้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม มาเข้าร่วมสัมมนานะครับ กับโครงการของเราจะพูดถึงว่าความสำคัญของโครงการเนี่ยมันมีที่มาเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็แนวทางที่เราพัฒนาวิจัยของผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง รวมข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เราทำศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะให้ทางบริษัทเนี่ยสามารถเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยไปต่อยอดต่อได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเสร็จปุ๊บเรามีการติดตามประเมินผลนะครับ ก็คือไปเยี่ยมชมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่ละที่ว่าหลังจากเข้าร่วมดำเนินการกับ โครงการของเราแล้วเนี่ยหลังจากนั้นแล้วเสร็จสิ้นโครงการแล้วเนี่ยเขาสามารถจะขยายผลต่อได้อย่างไรบ้างนะครับ ที่เราไปติดตามก็จะมีที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังซ้ำซ่าที่ตำบลท่าโพ จะพบว่าทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยสามารถที่จะผลิตเองได้ แล้วก็ต่อยอดจากองค์ความรู้ ของของโครงการนี้ที่เราถ่ายทอดไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ประโยชน์กับกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนะครับ ทางกลุ่มเนี่ยมีการ ส่งตัวผลงานที่เราไปถ่ายทอดเนี่ยเข้าประกวด โอท็อประดับจังหวัด อันนี้ได้รับรางวัล ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้มีการเขียนแผนธุรกิจต่อยอดกับ ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ไปถ่ายทอดนะครับ มาบัดนี้เนี่ยทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ได้เกิดการจ้างงานนะครับทำให้สมาชิกเนี่ยมีเงินเดือนประจำนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบบต่อเนื่องนะครับ รวมถึงมีการรับจ้างผลิตนะครับ และที่ที่สอบถามกับกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็พบว่าตอนนี้มีการออกร้านจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็จัดนิทรรศการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอท็อป City ที่จัดประจำปีนะครับ หรือไม่งานของ งานของ สารกลางงานของจังหวัดแต่ละจังหวัดทางกลุ่มเนี่ยก็เข้าร่วมด้วยนะครับแล้วก็พบว่า ทางกลุ่มเนี่ย ก็คือว่า มีความยั่งยืนนะครับมีการที่จะตระหนักถึงตัวสมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับมีการขยายพันธุ์เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับมีการปลูกอนุรักษ์รักษาไอ้ตัวพืชสมุนไพรตัวที่จะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มีการที่อนุรักษ์ภูมิปัญญานะครับเขาก็เข้าใจว่าภูมิปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่มูลค่ามหาศาลนะครับสามารถมาต่อยอดเพื่อที่จะให้เกิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ได้นะครับแล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับก็จะมี โรงเรียนแล้วก็จะมี สาธารณสุขหรือมี อบต.มาศึกษาดูงานนะครับตอนนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับโดยชุมชนเนี่ยสามารถเป็นวิทยากรเองได้สามารถสาธิตในการทำผลิตภัณฑ์สามารถที่จะ นำเสนอตัวผลงานหรือนำเสนอ เกี่ยวกิจการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยให้ข้อมูลสนับสนุนทางด้านวิชาการนะครับคอยส่งเสริมทางด้านเกี่ยวกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงองค์ความรู้ทางด้านใหม่ๆนะครับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยได้มีการขยายผลต่อโดยเอาผลิตภัณฑ์ที่เราได้การพัฒนาให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมาต่อยอดโดยเปิดงานบริการทางด้านสุขภาพและความงามนะครับเปิดเปิดบริการทางด้านสปานะครับแล้วก็ทางวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะได้ได้ไปให้องค์ความรู้เกี่ยวข้องกับงานบริการทางด้านสปานะครับวิธีการนวดผ่อนคลายร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็วิธีการดูแลสุขภาพอื่นๆนะครับตอนนี้ทางกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยสามารถเอาองค์ความรู้ที่ได้รับจากการถ่ายทอดเนี่ยไปขยายผลต่อได้นะครับมีการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในแต่ละครั้งเนี่ยให้สม่ำเสมอมีคุณภาพเนี่ยที่เหมือนกันทุกครั้งที่ผลิตนะครับ มีการที่จะ พัฒนาเอาพืชสมุนไพรตัวใหม่ๆที่อยู่ในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนเนี่ย มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับแล้วก็มีการ ทำทางด้านคุณภาพของงานบริการนะครับตอนนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็จะมีความยั่งยืนตรงนี้นะครับแล้วก็องค์ความรู้ของท้องถิ่นเนี่ยก็คือจะอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็จะทำให้ นักเรียนที่ไม่มีโอกาสที่จะเรียน ในชั้นที่สูงๆต่อไปเนี่ยก็สามารถทำงานที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็จะมีรายได้นะครับเขาก็จะอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีรายได้จากส่วนนี้ในการเลี้ยงครอบครัวแล้วก็จะ ชีวิตเนี่ยก็คือจะมีความสุขอยู่กับครอบครัวตรงนั้นนะครับ